Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Mm. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Mm-mm. Mm-mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see,
บายบ๊ายบาย
I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over you chose someone else, a new best friend. Doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had.
วันนี้คือมีธุระนะคะ ออกไปดูบ้านให้ลูกค้าตรงแถวกิฟุค่ะ อุ๊ยวันนี้แบบอากาศแบบแจ่มใสมาก ท้องฟ้าสวยแต่ร้อนสุดๆ
Much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over you chose someone else.
จากตรงนี้ไปอีกสามกิโลก็จะถึงบ้านที่เราจะไปดูค่ะ อยู่ที่เมือง Ogaki นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ของจังหวัดกิฟุค่ะ ตรงนี้มีห้างอภิตา ใกล้ๆเลยนะคะเนี่ย แต่ยังไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนกันแน่ เดี๋ยวไปหาให้บ้านให้เจอก่อน
Best friend.
แต่คิดว่าน่าจะใกล้อภิตะอันนี้
But I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's why
คือบ้านเขาไม่มีที่จอดรถด้วยอะ แล้วปัญหาคืออยู่ไหน ยังหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวต้องหาที่จอดรถด้วย ไม่รู้จะจอดตรงไหนเลย ว่าแต่บ้านอยู่ไหนยังไม่เห็น อืม นี่วนมาสองรอบแล้วนะ บ้านน่าจะอยู่ในที่ที่แบบ ต้องเดินเข้าไปอะค่ะ เจอแล้วค่ะ หลังตรงเนี้ย เจอแล้วนะคะบ้าน แต่ไม่มีที่จอดรถ เพราะว่ามันต้องเดินเข้าไปเหมือนในในซอยเล็กๆข้างหน้าเนี่ย บ้านอยู่ตรงหลังเนี้ย ถ้าพูดถึงทำเลคือดีเลยอะ แบบว่าอยู่ในเมืองนะคะ ใกล้สถานีรถไฟด้วย แล้วก็ใกล้ร้านค้า แต่ไม่มีที่จอดรถ อาจจะต้องมาเช่าที่จอดรถตรงเนี้ย น่าจะเป็นที่จอดรถให้เช่ารายเดือน ตัวบ้านคือถ้าดูจากภายนอกก็สภาพโอเคนะคะ ไม่เป็นรอยไม่อะไรมาก เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างใน จากตรงนี้เดินไปสถานีใหญ่นะคะ สถานี Ogaki เลย ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอเดินได้ ข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่า ตึกสีดำๆ ปั่นจักรยานก็น่าจะโอเคค่ะ ปั่นจักรยานไปพวกอภิตะไปห้างไปอะไรนี่ก็ หกร้อย เมตรได้ค่ะ ถือว่าใกล้ นี่ข้างหน้าตรงนั้นน่ะเป็นทางรถไฟค่ะ นี่ก็แบบถึงเวลานัดแล้วนะคะเนี่ย อีกประมาณ สาม นาที แต่ทำไมนายหน้ายังไม่มาล่ะเนี่ย เราไปรออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปกัน เนี่ยทางเดินมันต้องไปในแบบนิดเดียวถนนแคบมาก อืม ถ้าเกิดว่าจะมีการสร้างใหม่ทำได้นะ เพียงแต่ว่าต้อง setback ให้บ้านมันเลื่อนถอยไปอ่ะ แสดงว่าโอเคอยู่ที่นี่
スリッパ使って
อืม
使って。
うん。あ、畳はまだ大丈夫ですね。
うん、まだね、いちねんぐらい前まで
うん。あ、これなの。
おじいちゃんが住んでた。
うん。
これは、あの、その家の中に入れられないものを置くに便利ですね。
そしたらเราก็มาเป็นเออที่ล้างหน้านะคะ ห้องน้ำอะโอเค เพราะว่าเขาทำใหม่ ห้องน้ำ reform ใหม่ อันนี้คือดี
うん。
ครัวก็คือมีอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะ space วางตู้เย็นได้ตรงนี้ เราไปนั่งกินที่อื่น อ่า แล้วก็ที่วางเครื่องซักผ้าต้องออกมาข้างนอกนะคะ
うん、うん。
แต่ต้องวางแถวนี้ อ่า ตรงนี้ที่วางเครื่องซักผ้า แล้วอาจจะต้องแบบตากแถวนี้เลยก็ได้มั้ง
この洗濯をしてるんで、
อ๋อ ตรงนี้มี ที่ตากผ้า แล้วก็เป็นสวนเล็กๆนิดนึงหลังบ้าน
風情。
อันนี้ก็เป็นแบบสมัยก่อนนะ
うん。
เพดาน แต่บ้านไม่ร้อนนะ อืม อันนี้คือทางสวนนะคะ สวนเปิดมา แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
ここはトイレ、トイレですね。
อ่ะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็โอเคอะเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นสมัยใหม่แล้ว หน้าห้องน้ำจะมีที่ใส่ของนะคะ วางของอะไรได้ ก็ขึ้นไปข้างบนจากด้านหลังเนี่ยค่ะ มันจะมีความมืดเพราะมันไม่มีหน้าต่างเลย หน้าต่างในห้องนะ ห้องห้องข้างบนถือว่าดีเลย เพราะว่าเขาทำใหม่แล้วพื้น ที่มันมืดเพราะว่าเขาปิดชัตเตอร์อยู่ เป็นเหมือนแบบแบ่งสามห้องค่ะ พื้นโอเคหมดเลยไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าเปิดหน้าต่างเนี่ยสวย แล้วก็ที่เก็บของก็เยอะอ่ะ อืม อ๋อทำแยกเป็นสามห้อง ได้ได้ข้างบนโอเค ผ่านไม่ต้องทำอะไรมาก อ่าคือคุณตาที่เคยอยู่บ้านเนี้ยเขาก็ไม่ได้อยู่มาแค่ปีเดียวอะทำให้สภาพบ้านมันไม่โทรมมาก อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลย อ๋อสรุปว่าข้างล่างคือมีอยู่ตรงฝั่งนี้ เนี่ยค่ะเดินเข้ามามีสามห้อง หนึ่ง แล้วก็ตาตามิสอง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนสามห้อง อ่ะเดี๋ยวดูแบบยาวๆนะคะ ว่าเข้ามาในบ้านจะเป็นยังไง อ่า ห้องหนึ่ง ห้องตาตามิสองห้อง อ่ะแล้วก็เข้าไปข้างหลังเป็นห้องครัว อ่ะตรงนี้นะคะ อ่ะมีที่ล้างหน้านิดนึง แล้วก็เป็น อันนี้เป็นทางออกไปข้างนอก แล้วก็เป็นห้องครัว ห้องครัวอยู่กับห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเนี่ยดีสุดเลย เพราะว่าแค่ห้องอาบน้ำก็ ก็ถ้าเราทำใหม่ก็เป็นล้านเยนแล้ว แล้วก็อันนี้ค่ะ ที่ซักผ้าออกไปข้างนอกหน่อย หน้าหนาวจะหนาวไหมเนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างโล่งอะค่ะ มันมีจุดที่โล่งอยู่ อืม หน้าหนาวอาจจะหนาวได้ ครัวไม่ต้องทำแก๊สใหม่เพราะดูแล้วเขาต่อไว้แล้ว ทีนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ห้องเก็บของ แล้วก็เออด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นแบบทางไปด้านหน้า กับขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ที่เป็นห้อง โอ้ยมืดมาก <laughs> ก็นั่นแหละที่เป็นห้องแบบพื้นไม้อะสามห้อง ออกมาด้านหน้าก็คือมาทางนี้ได้อะอืม ทำเลผ่านอะผ่าน บ้านข้างในก็ไม่แย่โอเคนะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบไหมเท่านั้นน่ะ สวนหน้าบ้านก็โอเคนะคะ ไม่ไม่รกไม่อะไรได้อยู่ นี่ค่ะที่ว่าทางเข้าไปที่เป็นแบบเก็บของวางของเราจะวางจักรยงจักรยานอะไรก็ได้นะคะ ในนี้ได้โอเคเลย เขาว่าข้างนอกนี่คือทาสีใหม่นะถึงว่าสวย อืม ก็หลังที่เราไปดูมานะคะ ต้องบอกเลยว่าทำเลแบบทำเลดีสุดๆอ่ะ คือแถวนั้นแบบมีแต่อพาร์ตเมนต์เต็มไปหมด แสดงว่าเป็นที่ที่ดีมากจริงๆ รู้สึกว่ามันใกล้แบบห้างใหญ่อะห้างใหญ่ในระดับที่ว่าเดินไปได้ อันนี้ก็คือแบบโอเคแล้วใกล้อภิตะ แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟ แล้วก็เรียกว่าไม่ต้องมีรถก็อาจจะพออยู่ได้อะถ้าไม่ไปไหนไกลๆมากๆ คือแบบคือมีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่รอบๆค่ะ ก็คือชอบเลย จะติดตรงที่ว่าไม่มีที่จอดรถนะคะ แต่ว่าลูกค้าเขาเขาไม่ได้ใช้รถอยู่แล้ว อันนี้ก็ตัดไปไม่มีก็น่าจะไม่เป็นไร กับอีกอย่างหนึ่งที่ว่าแปลนบ้านมันค่อนข้างจะเป็นแบบสมัยก่อนหน่อย จะเป็นแบบตาตามิยาวไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าห้องข้างบนก็เป็นแบบสไตล์ยาวไป ไม่เหมือนกับบ้านสมัยใหม่ คือถ้าบ้านหลังเนี้ย มีที่จอดรถ แล้วก็แปลนบ้านเป็นแบบใหม่กว่านี้หน่อยนะคะ คิดว่าอยากซื้อเองอะค่ะ ด้วยทำเลเลย อันดับหนึ่งคือทำเลเลยอะ ดีจริงๆ จากที่ดูก็คืออยู่ในแหล่งชุมชนที่เงียบสงบนะคะ คือแม้ว่าจะมีห้างร้านอะไรต่างๆอยู่มากมาย แต่ว่าในแถวๆนั้นมันเป็นที่อยู่อาศัยอะค่ะ ถ้าเป็นโซนที่อยู่อาศัยมันก็จะเป็นเหมือนของบ้านเราเนี่ยค่ะ ก็คือแบบเงียบๆ กลางวันก็เงียบๆ กลางคืนก็ไม่มีเสียงดัง คนไม่ได้พลุกพล่านอะไรเลยค่ะ ไว้อยู่อาศัยจริงๆอะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ซ่อมก็ดูแล้วซ่อมไม่เยอะ ตาตามิก็เปลี่ยนแค่ตัวแผ่นด้านหน้าเฉยๆก็ได้แล้ว แล้วก็ผนังมันก็ไม่ได้แย่ อาจจะเปลี่ยนตรงเพดานนิดนึงที่มันเป็นรอยๆลอกๆมา เพราะมันด้วยความเก่าไงคะ แล้วก็ห้องนงห้องน้ำนี่คือดีเลยไม่ต้องทำอะไรอะ ที่ดีที่สุดของบ้านนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำ เพราะว่าเขา รีฟอร์มมาแล้ว มันแบบสมัยใหม่เลยค่ะ โอแค่ได้ห้องอาบน้ำก็ถือว่าคุ้มอะ เพราะว่าห้องอาบน้ำมันมันถ้าเราทำใหม่อะแพง ห้องครัวก็อาจจะต้องมีพวกชั้นใส่ของอะไรเพิ่มขึ้นมา แล้วก็นั่งกินข้าวในในอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ตรงนั้นค่ะ ครัวก็เป็นครัวอย่างเดียวไปเลยแล้ว มากินข้าวตรงอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ดูแล้วถ้าทำดีๆจัดดีก็ออกมาสวยอะ แล้วก็ราคาเขาขายอยู่ที่สี่ล้านห้าแสนนะคะ แต่ที่กำลังคิดว่าเราอาจน่าจะต่อเขาได้เหลือประมาณสัก สามล้านเจ็ดแสนเยน เพื่อให้ว่ามันมีค่าในหน้าอีก สามแสนสามหมื่น เยนให้รวมแล้วประมาณสักสี่ล้านเยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะโอเค
I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy.
หิวข้าวนะคะ ก็เลยแวะเซเว่นอีกแล้วค่ะ วันๆเราก็จะฝากท้องกับแถวเซเว่นเนี่ยแหละค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ลีน่าก็ถึงพอดี ทำไมกลับบ้านเร็วจัง นี่นะ ขอให้ไปส่งบ้านเพื่อนนะ อ้าว ติดเลยตุบติดของ โอ้ย ทำไมเขามาวางฝั่งนี้ล่ะเนี่ย
うん。
あの、こっちこっち。
นู่นตรงนู้นค่ะมีป้ายอีออนบ้านเพื่อนลินาเขาอยู่ใกล้ๆอีออนค่ะ ลินาคือไปรับเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะ คือลินาเขาว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกอะค่ะ ถ้าเขาไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนมาหาเราจะกลับบ้านกันไม่ได้ ก็เลยให้ไปรับที่บ้านเพื่อนเพื่อจะมาเล่นที่บ้านเราแล้วก็เดี๋ยวไปส่งเพื่อนอีกตอนเย็น เพราะว่าแม่เพื่อนเขาขาเจ็บขับรถไม่ได้อะเดี๋ยวไปส่งน้องเขาอีกทีหนึ่ง อ่ะทำไมไม่ขึ้นบ้านไปไหนแล้วล่ะเนี่ย แล้วบ้านอยู่ไกลด้วยนะอยู่แถวใกล้ๆกับอีออนถ้าเดินมันไกลเลย เนี่ยฝนตกลงมาแล้วอย่างแรงอ่ะโอ้โหดูค่ะเนี่ย เข้ามาถึงนี่เลยอ่ะ แล้วคือเนี่ยกำลังจะไปส่งลีนะเพื่อนลีนะ แต่แบบรอให้มันแบบซากว่านี้ได้ไหมเนี่ยไม่อยากวิ่งฝ่าฝนออกไป ฝนแรงมาก คือไต้ฝุ่นจะเข้านะคะช่วงนี้พรุ่งนี้ก็ฝนตก พอเรากลับมาถึงบ้านนะป้าป่าก็ถึงละแล้วฝนก็แบบโอ้โหหยุดตกแล้วตกแบบเบามากๆแล้วเมื่อกี้คืออะไรแรงมาก มัมหมาไม่ได้ตัดเละนะคือมันมาหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วมัมหมาก็แค่ตัดเป็นชิ้นออกมาเฉยๆเขาปลูกเองบ้านบ้านย่าเพื่อนนะ เห็นไหมป้าป่าอยู่แล้วเรียบร้อย แล้วป้าป่าไม่อยู่คืออะไร คือลิงคือข้างบ้านแทบพัง <laughs> หนูสามตัวนี่นะ สภาพจำวันที่เพื่อนมาได้ไหมคะโอ้โหแทบเป็นลมแล้วเนี่ยดู ถ้าป้าป่าอยู่บ้านเขาจะอยู่สภาพนี้สภาพเด็กเรียบร้อย ขึ้นบ้านกับป้าป่าและสองคนนะ
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ 扇風機พัดลมแล้วก็นะคือก็แล้วก็ขอบคุณเรื่องซักด้วยนะคะじゃあね。
Without you. But right now I don't know what to do. It's hard to get over you chose someone else, a new best friend.
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's